เรามาทริปเนี้ยแบบไม่รู้อะไรเลยแม้กระทั่งว่า flight กี่ชั่วโมง ไป airport ไหน
ดูแค่ว่า โอเค
จะมาเบอร์ลิน
มาเบอร์ลินโอ้มาผิดที่
ปั่น
ไกลกันแค่ไหน
ปั่นจักรยานสิบสองนาที
คุณนะ อย่าหนีตามเต้ยกับเจมมาเลยค่ะ หนีตามเต้ยมา เบอร์ลิน จ้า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 พี่คะ
รีบค่ะ
ทำไมต้องโหดด้วยอ่ะ เดี๋ยวไม่คูลกลัวไม่คูลอ่ะ
รีบค่ะ ไปกันแล้ว
Day one ปิ้ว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 เราพักที่โรงแรมชื่อว่า Miniloft นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าข้างนอกอ่ะ มันสวยแค่ไหน แทนแทน ต้องข้ามไปถึงจะเห็น นี่คือโรงแรมของเรานะคะ ชื่อว่า Miniloft อันนี้แหละ ไม่มีแอร์ แล้วคือการที่เรามาเบอร์ลินคราวนี้ก็คือก่อนหน้านี้เราไปปารีสกันมาใช่ไหม เพื่อเราไปทำงานมา เราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าขาบิดมาก เพราะว่าต้องทำงานตลอดแล้วก็เดินตลอด แล้วพอมาเบอร์ลินน่ะ ก็คือ book แค่ flight กับที่พักมา เราก็ยังไม่ได้มี plan ขนาดนั้นว่าเราจะไปไหนกันบ้าง มีแค่ที่เดียวที่จะไปก็คือ ชื่อว่า Voo Store มีแค่ที่เดียวนอกนั้นอะ improvise คนนี้นะคะ ชื่อคุณเจมอธิบดีนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
<laughs> โสดหรือเปล่า
ลองถามมาดูได้
เราจะเรียกอูเพื่อไปวู แต่เราจะยังไม่เข้าวู เราจะไปหาอะไรกินก่อน เข้าใจใช่ปะ เข้าใจทางเราใช่ปะ อุ้ย fit check ดีกว่าพี่เจม โอเค end up ที่ร้านแรกคือร้านเฝอ ซึ่ง อยู่ไหนก่อน น้องเจมหิวมากๆ หิวมากๆ ทำไมต้องทำตัวคูลขนาดนี้ด้วย
ค่ะ
มันเป็นธรรมชาติ มาเบอร์ลินมากินเฝอ อุ้ย ตอนนี้ออกมานั่งข้างนอก เบื่อโทรศัพท์อ่ะ มันตั้งไม่ได้ เสร็จจากนี้เราจะเดินไปร้านวูโซที่อยากไป จริงๆแล้วคือร้านเนี้ยคือดูจาก ไอ จี มานานมากๆแล้ว แบบเจอใน ไอ จี แล้วก็อ๋ออยู่เบอร์ลิน แล้วมาทำงานปารีสก็เลยรู้สึกว่ามาเที่ยวซะหน่อยดีกว่าเบอร์ลินยังไม่เคยมา มากินเฝอแต่เป็นแบบเหมือนข้าวหน้าเป็ดอะ spring roll ส่วนอันนี้เป็นเฝอเนื้อ ส่วนอันนี้เป็นน้องตุตะน่ารัก ไม่เล่นด้วยเลย อันนี้คือแบบเบอร์ลินมากๆอ่ะ ที่แบบมีพวกกราฟฟิตี้ตามกำแพงตามท้องถนนใดๆวันนี้เราก็จะ explore แถวย่านนี้ ซึ่งย่านนี้เรียกว่า ไม่รู้
ผมจะไปอะไร
<laughs> อย่าได้สด อย่าได้เอาความรู้จากในหนีตามเต้ย
ในบล็อกนี้แหละ
ก็คือเอาแค่ว่าไปกินร้านไหนแล้วเอออร่อย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
ไม่ต้องบอกว่า
ฮะ
เรามาทริปเนี้ยแบบไม่รู้อะไรเลยแม้กระทั่งว่า flight กี่ชั่วโมง ไป airport ไหน
เออ
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่า โอเค
จะมาเบอร์ลิน
มาเบอร์ลิน แล้วก็โอเค อยากไปพักตรงนี้ทำ research มาแค่นี้เลย แล้วก็โอเค อยากไปวูซอมีแค่นี้เลย
สิ่งที่รู้จักในเยอรมันมีอะไรบ้างดีกว่า
ไส้กรอก
ใช่ เมื่อกี้คิดขึ้นมาในหัวเหมือนกันว่า มีแค่วูสโตแล้วก็ไส้กรอกเยอรมันเลยที่รู้
หมา เยอรมันเชพเพิร์ด
ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับที่นี่ด้วย
คือเอาจริงๆ ประเทศเขาก็มีความแบบ freedom อะไรบางอย่างอะของคนอะแบบ free spirit อะ
เฮ้ย มีแหวนชื่อ Free Spirit เมื่อกี้จะใส่แล้วลืมหยิบ
อ่า
มีแหวนเขียนว่า Free Spirit เลย แต่ว่ามันมันแบบอยู่แล้วไง
นิดนึง
มันก็เลยแบบ
อ๋อมัน free spirit อยู่แล้ว
เออ เหมือนเราแบบเราใส่แหวนว่าคนอย่างเงี้ย เออ เราไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะเราเป็นคน
เห็นปะ พอเขาพูดอ่ะ เขาก็พูดใหญ่เลยอ่ะ พอเขาไม่พูดอ่ะเขาก็
มันอิ่มไงเมื่อกี้มันบอกว่าหิว
อ๋อเมื่อกี้มันหิว
เข้าใจยัง
มันเลย มันเลยไม่พ
เข้าใจโหูมดยัง
ด อ๋อ
อ๋อ ประมาณนี้เนาะ เลี้ยงง่ายจะตาย
อ๋อ อ๋อ ทุกคนเราถึงแล้ว เราถึงบูแล้ว อยู่ตรงนี้ นี่ไง เจมบอกว่ามีอะไรติดจมูก <laughs> หนักมาก แล้วเมื่อกี้คือเดินไปขอ Wi-Fi Wi-Fi password เขาแบบนี้
เกล ก็ถึงไม่ให้ไง
<laughs> ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
เกล
คนอะไรสวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่น่ามีช็อกโกแลตติดหน้าเลย หนีตามเต้ยมาเบอร์ลิน กินกาแฟไปแล้วง่วงมากเลยอะ นี่เรากำลังจะไปไหนกันเหรอคะคุณน้า
เซอร์ไพรส์
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไป museum แห่งหนึ่ง ซึ่งนี่ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เจมส์ขอดูหน่อย เรามานี้ museum ชื่ออันนี้ อ้าว อันนี้ อ้าวโห เล่นกับระบบละ อันนี้ เรากำลังจะไป New Gallery ซึ่งไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เพราะว่ามันมีการจัดแสดงโชว์ของ Andy Warhol อันนี้ก็คือ random อีกแล้ว เพราะว่าเจมเห็นป้ายที่แปะไว้อยู่ตามถนน เมื่อกี้คือขี่จักรยานมา แล้วคือ จักรยานกินกางเกงเข้าไปจ้ะ ขับต่อไม่ได้ <laughs> Bicycle hungry <laughs> ไหวปะ ไม่รู้อยู่ในนี้จริงๆไหม เพราะว่าเห็นแต่มีพวกแบบ มีช้าง มีพวกอะไรที่มันดูเป็น aesthetic แบบ มันจะมีรูปแอนดี้วอร์ฮอลเหรอพี่
ตอนนี้พี่เต้ยมี trust issue นิดนึง
เดือนเก้าวันที่หกหรือเปล่า ไม่เห็นมีวอร์ฮอลเลยคุณแม่
อืม คนละอันแล้ว
ไหนดูดิ N E U E โหเจม
อันนี้
โห มาผิดที่
ปั่น
เห็นไหมบอกแล้ว ว่ามันดูไม่น่าจะเป็นไปได้คุณนะ เดี๋ยวก่อน ไกลกันแค่ไหน
ปั่นจักรยานสิบสองนาที
คุณนะ จะยังไปอยู่ไหม
ไป นี่คือเสน่ห์ของการท่องเที่ยวนะคะ
ไป อย่าหนีตามเต้ยมาเลยค่ะ
ก็นี่ไง
อย่าหนีตามเต้ยกับเจมมาเลยค่ะ
พลาดให้ดูแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยก็ได้มาดูที่นี่นะ สวยนะ เมื่อกี้ได้เจอช่องแสงด้วย
โอ้ ตรงนี้สวย นี่ แต่มาผิดที่ อันนี้คืออันที่ถูกต้อง Andy Warhol เมื่อกี้ก็คือกลับไปที่โรงแรมมาเพราะว่าไปชาร์จแบตแบตหมด ตอนนี้กำลังเดินไปหาของกิน end up ที่ร้านอาหารเม็กซิกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนอีกไหม เพราะว่าเราสองคนเป็นมนุษย์ indecisive หนูหิวเหรอลูก
หิวมาก
น้องน่ารัก อันนี้คือถึงแล้วร้านคุกกี้ มาแล้วจ้า มัทฉะที่ไม่รู้ว่าถูกต้องไหม แต่ว่าดูทรงแล้วโอเค รถตู้นี่ทำลายบรรยากาศเหมือนกันเนาะ เป็นยังไง คุกกี้มันเป็นยังไง
Overrated มากค่ะ
ธรรมดาเหรอ
So overrated.
อ้าว ว้าว เป็นอย่างนี้ แล้วมีไหมกินอะไรไม่เลอะอะ ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเนาะ
ให้เขาเห็นว่ามันถูกวางยังไง
ก็โอเค
Average.
อืม นี่ว่ามันหวานเกินนิดนึง หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ช่วงเนี้ยคือเหมือนกับว่าไม่ได้อินกินหวานมากๆขนาดนั้นแล้ว มันก็เลยอาจจะแบบรู้สึกว่าหวานเกินหน่อย แต่ถ้าเกิดใครชอบความหวาน ใครรักความหวานก็อาจจะชอบ เดินเพลินอีกแล้ว นี่นะคะมาร้านนี้เป็นร้านเครื่องเขียนที่เพื่อนแนะนำมา จริงๆเวลามาต่างประเทศก็ชอบเดินดูเครื่องเขียนเหมือนกัน ตายแล้ว
แค่รวมไปเลยว่าช้อปปิ้งถ่ายอะไรไม่ได้อยู่ดี
ลืมถ่ายไปเลย ลืมถ่ายไปเลยทั้งวันเนี้ย เดินจนขาลากแบบ เข้าใจคำว่าเดินจนขาลากปะ มันแบบมันลากจริงๆอะมันไม่ไหวแล้ว วันนี้เสียหายไปเยอะเหมือนกัน ลั่นซื้อยาทาเล็บมาทำไมไม่รู้ห้าอัน แล้วก็มีรองเท้า มีเสื้อผ้า แต่ว่าเสื้อผ้าก็ไม่ได้เป็นแบรนด์แบบ ยิ่งใหญ่ไง เออ ก็เป็นแบบเป็น
ของจำเป็น
basic piece อะไรแบบนี้ นะคะ
sustain
ฮะ
เวลาซื้อแล้วอยู่ยาวจะ sustain
ใช่ sustain คือเราอะอยากซื้อสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะได้ใช้บ่อยๆ
สิ่งปี
เราจะอยู่ไปยาวๆ สิ่งที่เสียตังค์ซื้อเยอะวันนี้คือ stationery พวกเธอมันเป็นอะไรอย่างนี้ น่ารักมาก แล้วก็มีอีกถุงหนึ่ง ไปมาสองร้าน แล้วก็ซื้อหมวกมาซื้ออ๋อซื้อเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้พี่เจมส์ได้อะไรบ้าง
ได้กระเป๋า เสื้อ หนังสือ
อืม
อะไรก็ไม่รู้จุกจิก stationery
ทุกคน เราพยายามมากๆแล้วเว้ยที่เราจะไปผับที่มันมีชื่อเสียงของที่เบอร์ลินอะ ดูดิ เต้ยพยายามทาตาให้ดูแบบ ดูอย่างเงี้ยนึกออกปะ เขาไม่ให้เข้า เข้าไม่ได้ เราดูน่ารักเกินไปหรอ เนี่ย ก็พยายามแล้วนะ ไม่ได้เข้าไม่ได้อะ กลับบ้านละ ต้องกลับบ้าน กลับมาอยู่โรงแรมแล้วตอนเนี้ย เสียเงิน เสียเวลา เข้าไม่ได้ บาย มาแล้ว day สาม ถ่ายเพราะว่าเจมบอกว่าให้ถ่าย vlog ไหมล่ะ
อย่าถ่ายกู
ทำไมอ่ะ
มีของที่ต้องเซ็นเซอร์
<laughs> อันนี้เราเก็บของไว้ในล็อกเกอร์ก่อนนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะบินไปต่ออีกทริปหนึ่ง ซึ่งทริปนี้ก็จะ
อย่าลืม subscribe นะ
จบลง <laughs> อย่าลืม subscribe กดกระดิ่ง
อย่าลืมนะ เห็นนะว่าดูเฉยๆเนี่ย
<laughs> แต่ว่าวันนี้ยังไม่จบเดี๋ยวเราจะต้องไปชิลกันก่อน เราค่อยไปขึ้นเครื่อง รีวิว ร้อนมากๆถึงมากที่สุด เพราะว่าไม่มีแอร์ คิดว่าที่นี่น่าจะชิลมากๆ ตอนหน้าหนาวมันน่าจะอากาศดีมากๆ แต่ว่าที่นี่ไม่เหมาะสมกับหน้าร้อน หมายถึง
เขาอาจจะชอบก็ได้เธอ
ที่พักอันนี้ เพราะว่ามัน ฮะ
เขาอาจจะชอบมันก็ได้
มันร้อน มันก็นอนกับพัดลม แต่ว่าถามว่านอนได้ไหมนอนได้ แต่ว่ามันแค่ร้อนมากๆเฉยๆอะอากาศเหมือนเมืองไทยอะเราจะไปกินข้าวกันโคโคโรราเมง แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแผนอีกหรือเปล่า
ไปโคโคโระเลย
ไปโคโคโรก่อน เพราะว่าเริ่มหิวข้าวแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่เจมส์โอ้โห เป็นทริปที่คุ้มมาก
ทำไม
เริ่มต้นใช้ชีวิตสิบเอ็ดโมงครึ่งปกติ
ปกติบ่ายสอง
<laughs> ปกติค่าก็คือเก้าโมงสิบโมงไปแล้ว
เช้ามากตักบาตร
มาแล้ว อยากกินของเจมอ่ะ ไม่อยากกินของตัวเองอ่ะ
สั่งค่ะ
ฮะ
สั่งค่ะ
ขอชิมก่อนได้ไหม
ชิมเลยค่ะ
กินเสร็จแล้วกำลังเดินไปกินไอติมนะคะ แล้วก็มีตัวละครใหม่มานะคะ ชื่อ
อยากปวดขนมปังได้ไหมคะ
<laughs> ชื่อคุณแป้งนะคะ ซึ่งคุณแป้งใช้ชีวิตอยู่ที่เบอร์ลิน มาเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีแล้ว เพราะว่ามาแต่งงานกับสามีที่พักอาศัยอยู่ที่เบอร์ลิน คุณแป้งบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเบอร์เกอร์ที่อร่อยมากๆ เขาเคลมว่าเป็นแบบ the best junk food in Berlin อยากกินมาก แต่ว่าอิ่ม ไป ที่นี่ก็คือเป็นแบบ Market Saturday Market Sunday Market อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มันชื่อว่าตลาดมันชื่อว่า Maybachufer มันจะมีทุกวันอังคารกับวันพุธ
อืม อ๋อ
จริงๆมันคือตลาดของสดแบบคนตุรกีอย่างเงี้ยขายพงขายผักกันแล้วข้างหลังมันก็จะมี
อ๋อนี่ไงตุรกี
flea market ต่อเป็นอาหาร เป็นตลาดอาหารค่ะ
โอเคค่ะ แล้วที่นี่ผักสดปะ
market farmer มาก
มากเหรอ
มาก
ก็คือเป็นแบบออร์แกนิกใช่ไหม
เนี่ยดูสิ ก็แล้วแต่ร้านไป ดูสิสวยงาม
เออ เออจริง จริง สวยจริง
You're never here when my tears dry. You're never around to see me thrive. When it's my birthday or my day off, You gotta look.
โอเค จะขอเลคเชอร์จากคุณแป้ง
เอ้ย
เมื่อกี้คุณแป้งเล่าให้ฟังว่าที่เยอรมันเนี่ย
reference ถูก
หรือที่เบอร์ลินเนี่ยดีมากๆ
เยอรมัน
กับเอ่อผู้พิการ
disable
disable
ใช่
ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่าบริษัทไหนที่
จ้างงาน
จ้างงาน บริษัทบริษัทนั้นน่ะ ก็จะได้ผลประโยชน์ทางภาษีเพิ่มขึ้น แล้วคน disable ก็คือจะสามารถที่จะ
ใช่ มีงาน
มีงานทำได้ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อผู้พิการของที่เนี่ย มีชีมีคุณภาพชีวิตที่ดีมาก ๆ เหมือนกับเราเห็นเขาใช้ชีวิตอยู่ตามถนนน่ะ ทุกคนดูแบบดู happy แล้วก็ดูแบบดู healthy อ่ะ ดีมาก ๆ ดีมาก ๆ อันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกประทับใจ
But when life deals me a hand, all of a sudden you're the first to come. Always there to help and listen.
เปลี่ยนหมวกแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือรีบมาก ๆ เพื่อมาที่ exhibition ที่ Museum Jewish Museum นะคะ เรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงในการเดิน museum นี้ โอเค
You only have a heart when mine is bleeding, some kind of friend. Kind of friend. Some kind of friend.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินใช่ไหมอืมถ้ามีผักติดฟันนิดหน่อยก็ไม่ต้องถือสานะคะ เดี๋ยวเคลียร์ทีเดียวตอนกินเสร็จสำหรับคลิปนี้นะคะ หนีตามเต้ยโคเปนเฮเกนกับเจมส์ก็ต้องขอลาไปก่อน recap รวมๆดีกว่าว่า
เมื่อกี้พูดโคเปนนะรู้ยัง
<laughs> เมื่อกี้พูดโคเปนเหรอ
เออ รู้ว่างงว่าเอ้มันมันเปิดหรือมันอะไร
อ๋อ อ๋อ ปิดทริปเอ่อเบอร์ลินไม่ใช่โคเปน เนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยเป็นคนยังไงเนี่ยทริปนี้ประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจ vibe ของคนที่รู้สึกว่ามันมี
อืม
youth culture เยอะดี มันชัดเจนดี
อืม
รู้สึกว่าถ้าเราอยู่ไปสักพักหนึ่งเราจะแบบ มันรู้สึก free spirit จริง ๆ อ่ะ
แบบกลมกลืนได้เหมือน
แบบ
no judge
ใช่เราก็รู้สึกว่า เออ บางทีเราก็อยากใส่บิกินี่ลองออกมาเดินดู <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเจมเจม
ก็น่าจะโอเคอยู่นะ เขาก็ไม่จัดอยู่ดี
ไม่จัดเลยคือที่เนี้ยคือแบบค่อนข้างฟรีฟรีมากๆ ชอบอาหารก็คือชอบร้านเฝอร้านแรกที่ไปกิน เป็ดอันที่เรากิน
ตอนนั้นก็ชอบ จนอยากกินเฝออีกทีหนึ่งเลยตอนเนี้ย
อืม
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือความ ไม่ต้องพะวง ไม่ต้องไม่ต้องเวระแวงไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องแวง
ไม่ คือจริงๆตอนแรกอะมันระแวง เพราะว่าเราไม่รู้ไง
เพราะเราไป ไปเมืองที่มันต้องระแวงมา
คือคือเราไม่รู้ว่าว่าแต่ละเมืองเป็นยังไง แต่ว่าพอดีอะเราเจอเพื่อนที่เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าคนที่นี่อะค่อนข้างเป็นคนซื่อตรงอะ
อืม
อืม แล้วก็มันจะไม่มีการมาแบบว่าขโมยของขโมยของจากคนที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะกินได้ค่ะ
น้ำผู้ใหญ่นิดนึง
น้ำผู้ใหญ่
อ่ะพูดง่ายๆ safe กว่า
อืม
ปารีสอ่ะ
อืมอืม
เพราะนี่ไปปารีสบ่อยนี่ก็จะเป็นคนระแวงแบบ
อืม
ไม่กล้าวางกระเป๋าบนโต๊ะไม่กล้าวางโทรศัพท์บนโต๊ะเวลานั่งร้าน outdoor อะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันแบบมันมีคนหยิบไปได้เลย
อืม
แต่เหมือนที่นี่มันก็มีความสบายใจมากขึ้นแล้วก็คือถ้าอากาศมันไม่ร้อนมากชิลๆอ่ะแล้วคนออกมาใช้ชีวิตแต่งตัวมันน่าจะสนุกมากๆเลย
อืมอืม
เสียดายที่เราไม่ได้อยู่ weekend
อืม
เพราะว่าอย่างวันเนี้ยร้านที่เราเคยไปช่วง weekday อะที่ไม่มีคนอ่ะ
อืม อืม
วันเนี้ยก็คือคืนแม้กระทั่งเป็นวันศุกร์อ่ะก็คือคืนมากคิดว่า
อืม
weekend น่าจะแบบสนุกเลย
อืม แต่โอเคไว้เวิร์บอะไรก็คือได้มาเปิดหูเปิดตาได้มาดูอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมหนีตามเต้ยเบอร์ลินนะคะ นี่ไม่พูดผิดแล้ว หวังว่าจะได้ inspiration อะไรไปบ้าง <laughs> ขอโทษที่ไม่มีความรู้ให้เลย อุ้ยขอเพิ่มอีกอย่างแล้วบ้างสิ่งหนึ่งที่ชอบคือสถาปัตยกรรมเขาอะบางทีมันเวอร์เลยอะ
จริง
วันนี้เวอร์เลย ไอ้พวกแบบว่า museum อะไรของเขาแล้วเขาทำ museum ดีมากๆ แล้วก็สิ่งที่ discover ในทริปนี้ก็คือเป็นความรู้ใหม่ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเต้ยเพิ่งรู้จริงๆ เพิ่งรู้ว่าแอนดี้วอร์ฮอลเป็นคุณแม่ <laughs> เพิ่งรู้ รู้แค่ว่าคุณแอนดี้อ่ะมีเอ่อกระป๋องงานที่เป็นกระป๋องแล้วก็เป็น pop art อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออพอไปเข้าอันนี้อันนี้แอบ tie-in museum ที่ที่เขาเอางานแอนดี้วอร์ฮอลมามาโชว์อ่ะเออเป็นความรู้ใหม่อ่ะทุกคนเผื่อใครไม่รู้ แปะรูปแอนดี้วอร์ฮอลให้นะคะ ก็คืองานเขา inspire มาก สวยมากเท่มาก แล้วก็มีความแบบก็ค่อนข้างฟรีอ่ะ
อืม
มากๆในสมัยนั้นอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบ เออเจ๋งงานเขาเจ๋งมากๆ โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวกับเบอร์ลิน แต่ว่าอยากเล่า คลิปหน้าเจอกันโคเปนเฮเกนค่ะ bye บ้านหลังที่สอง I love